โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนสำหรับท่านผู้ชมที่หาช่องผมไม่เจอก็คือ ช่องผมมันหาไม่เจอมันไม่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีหาช่องผม นี่ผมมาหาเพื่อน มีเพื่อนไหมไปหนึ่งนะทุกคนไม่มีทุกคนเพื่อนไม่อยู่โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วิธีการดูช่องผมก็ง่ายๆเลย กดเข้าไปที่ YouTube นี่ช่องผมจะเป็นประมาณนี้นะ NNJ TV แล้วก็เป็นรูปนี่ทุกคน ก็ให้ทุกคนดูนะ นี่ ทุกคนดูนะ พอทุกคนเขียนว่า NNJ TV มันจะไม่เจอช่องผมใช่ไหมถึงเลื่อนไปให้ตายก็แม่งไม่เจอ มันมีวิธีหนึ่งก็คือนี่ทุกคนเห็นไอ้นี้ไหมค้นหาใหม่แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้กำลังแบบผมเดินไปถ่ายไปอ่ะมันก็เลยเสียงรถนิดหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค ไอ้นี่ตรงนี้แล้วกันเสียงไม่ค่อยมีนั่งตรงนี้เลยโอเคอันนี้นะค้นหาใหม่โดยใช้ NNJ TV นี่ให้กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้นะนี่ให้กดไปสีฟ้าๆน่ะนั่นแหละแล้วมันก็เลื่อนมานี่แล้วก็จะเจอช่องผมนี่อันนี้นะอันนี้นะผู้ติดตาม7คนฝากมาติดตามหน่อยนะครับนี่ก็คลิปผมก็นี่
วันนี้อยู่กับผม NNJ TV วันนี้เราก็จะ
ก็นี่
พามาดู
นะประมาณนี้นะช่องผมมีคลิปไม่ค่อยเยอะหรอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถหาช่องผมเจอก็ไปดูแล้วก็ไปกดติดตามไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับโอเคครับเจอกันใหม่เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ